ข้อถัดมานะครับ ในโจทย์เขาบอกว่าชายคนหนึ่งเนาะมองยอดตึกนะครับ ทำมุมเงยเงยคือหงายขึ้นเนาะ ก็คือทำขึ้น30องศา แปลว่าเบื้องต้นเราต้องมีระดับพื้นก่อน นะครับ ระดับพื้นอยู่นี่จากนั้นเขาบอกว่าคนเนี่ยยืนอยู่เนาะ แล้วก็เงยขึ้นไปที่ตึกนะครับงั้นตึกให้แบบนี้แล้วกันตึ๊บ น่ารักน่ารัก ผมว่ามองเงยขึ้นไปโดยปกติถ้าเป็นคณิตศาสตร์เนาะเขาจะไม่สนระดับความสูงนะครับก็คือเอาที่เท้าไปเลยนะครับก็คือแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเป็นฟิสิกส์มันอาจจะมีเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งหรือบางข้อจะบอกมาครับว่าคนสูงเท่าไหร่ ต้องใส่ความสูงด้วยแต่ข้อนี้ไม่ได้บอกมานะเพราะงั้นก็ให้วัดที่เท้าเลยครับ โอเคเป็นมุมเงย30องศาปุ๊บหงายขึ้น30นะครับจากนั้นบอกว่าเดินตรงเข้าไปหาตึกก็เหมือนเดิมครับพอมันเกิดการเดินขึ้นเดินตรงขึ้นนะครับ เป็นมุมเงย45องศาเนาะ ถ้าตึกสูง60เขาถามว่าระยะห่างเนี่ยคือเท่าไหร่เนาะก็ง่ายๆครับ จริงๆข้อนี้เราลักไก่ได้นะ เชื่อไหม เพราะว่าเขาให้องศามาครบแล้วถูกเปล่าเราสามารถใช้อะไรได้ครับอัตราส่วนของสามเหลี่ยมได้เลยนะครับ ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะพี่ก็มันง่ายกว่าใช่ไหมอัตราส่วนของสามเหลี่ยมนะครับมี2อันที่เราต้องรู้ อัตราส่วนสามเหลี่ยมมี2อันเนาะ อันแรกคืออะไรครับ ปึ๊บเดี๋ยว resize ก่อนนี่เบิ่มๆเลย ปึ๊บ resize ก่อน อันแรกเลยนะครับอุทโทษอันแรกเลยนะครับก็คือมุม30องศา ใช่ไหมกับมุม45ถ้าเป็นมุม30องศาเบื้องต้นคืออัตราส่วนคือ1 2แล้วก็รูท3นะครับ ต่อมาอัตราส่วนของ45องศาคือ1กับ1แล้วก็รูท2เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจออัตราส่วนของมุมที่เรารู้จักเนี่ยทำง่ายๆได้เลย นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้คือ60ซึ่งถ้าเรามองเป็นภาพของ45องศา จะเห็นว่า60มันคือด้านนี้ถูกไหม เพราะงั้นถ้าเลข1ต้องคูณ60ถึงจะกลายเป็นก้อนนี้แสดงว่าความยาวด้านล่างก็ต้องคูณ60ด้วยใช่ไหมครับก็คือความยาวจริงมัน เพราะงั้นระยะทางเนาะจาก คนที่มองขึ้นไป45องศานั่นคือ60เหมือนกัน จากนั้นเราจะเห็นว่านี่คือเลข1ที่เป็นอัตราส่วนของ30องศาใช่ไหมครับ ซึ่งก็ต้องคูณ60เข้าไปด้วยเห็นปะ แสดงว่าระยะทางข้างล่างนะครับเต็มๆของมันเนี่ย จากรูท3ก็ต้องทำอะไรด้วยครับ คูณ60ด้วยนั่นเองเพราะถ้ามันคูณ60ด้วยนะครับ ก็แสดงว่ามันจะกลายเป็น60รูท3นั่นเอง 60 รูท 3เพราะฉะนั้นเขาต้องการหา x ครับก็จับลบกันก็แค่นั้นเองใช่เปล่า x ก็เลยจะเท่ากับ60 รูท 3เนาะลบด้วย60เราอย่าเพิ่งไปคูณเลขตรงๆนะเราใช้วิธีการครับดึงตัวร่วมก่อน ก็จะเป็นรูท 3เนี่ยลบ1ซึ่งรูท 3ทุกคนควรจะจำได้คือ 1.732 นะครับแล้วก็ลบกันให้เสร็จ เนาะก็จะกลายเป็น60กับ 0.732 เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการคูณเลขนะครับคูณตรงๆนะบางคนคูณแค่เลข7เข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับระวังต้องคูณให้เกือบครบนะ ลองคูณเลขๆง่ายๆครับ7 3 2คูณ6นะครับ6 2 12 6 3 18 6 7 42เป็น43ก็แสดงว่ามันใช่42ไหม ไม่ใช่นะครับมันต้องเป็น44ระวัง นะครับ ตาเหลือกแน่นอนนะฮะบอกเลย x เป็น44เมตรเด้อ ระวังนะครับบางคนเฮ้ย6 7 42ลืมคูณอีเลข3เรียบร้อยนะครับคือเรื่องทศนิยมเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากเพราะงั้นถ้าเป็นทศนิยมนะครับอย่าเลือกคูณแค่อันเดียวควรคูณให้ครบโดยเฉพาะช้อยที่มันใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับตกม้าตายได้เลยนะต้องระวังนะครับอันนี้อันตรายโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวไปดูข้อสุดท้ายครับไป